ไปที่ประเทศจีนกันบ้างนะคะ ตอนนี้เด็กจีนกว่า 200 คนก็ได้รับพิษจากสารตะกั่วนะคะที่มีการหลุดเล็ดลอดออกมาจากโรงงาน ขณะนี้ก็มีเด็กทั้งหมด 24 คนนะคะที่จะต้องไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ เด็กๆในชุมชนรอบๆโรงงานแบตเตอรี่ในเมืองเก๋าเหอมณฑลอานฮุยได้รับพิษสะสมจากสารตะกั่วที่กระจายออกมาจากโรงงานนะคะ ขณะนี้เด็กทั้ง 24 คนต้องรับการรักษาในโรงพยาบาล ขณะที่เด็กอีกประมาณ 200 คนได้รับการตรวจพบว่ามีสารตะกั่วในเลือดในระดับที่น่าวิตกนะคะ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขของจีนก็เข้ามาดำเนินการตรวจสุขภาพเด็กในชุมชน รอบบริเวณโรงงานแบตเตอรี่ หลังจากที่เมื่อเดือนที่แล้วมีเด็ก 3 คนล้มป่วย และถูกตรวจพบว่ามีสารตะกั่วในเลือดสูงในระดับสูง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าสารตะกั่วได้เข้าไปสะสมในร่างกายของเด็กๆในชุมชนอย่างต่อเนื่อง มันสามารถทำลายอวัยวะต่างๆภายในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นไต ระบบประสาท หรือว่าระบบสืบพันธุ์ พวกเขาก็จะมีอาการความดันโลหิตสูงและโลหิตจางนะคะ โรงงานผลิตแบตเตอรี่ในชุมชนนี้มีอยู่ 2 แห่งด้วยกัน แต่ว่ามีอยู่แห่งหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ชิดกับชุมชนมาก โดยมีเพียงถนนแคบๆคั่นระหว่างโรงงานกับบ้านเรือนประชาชน ซึ่งก็เป็นการละเลยต่อกฎระเบียบด้านการปกป้องสิ่งแวดล้อม และขณะนี้โรงงานทั้งสองแห่งก็ได้ถูกสั่งปิดแล้วนะคะ
มาปิด